ทุกวันนี้มี เก้าสิบ วันเท่านั้นที่มีอากาศดี เราไม่อยาก suffer อยู่กับคุณภาพชีวิตแบบนี้มลพิษที่เกิดขึ้นถ้าวันนี้เราลุกขึ้นมาทำอะไรได้ แพรก็อยากทำเลย ทุกวันนี้เวลาเราปล่อยสินเชื่อเนาะเดี๋ยวนี้มีการนับด้วยว่าสินเชื่อที่เราปล่อยอะก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกเท่าไหร่ สิ่งที่ทีมแพรทำคือทีมแพรไปวัดเลยว่า KBank ปล่อยสินเชื่อให้ธุรกิจอะไรบ้างและธุรกิจเราเนี่ยก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกหรือมลพิษเท่าไหร่ แล้วอุตสาหกรรมไหนที่ที่จะเข้าไป tackle ในการลดก๊าซเรือนกระจกได้ แล้วก็ไป work กับ business ให้เขาเปลี่ยนแปลงธุรกิจตัวเอง ให้ transition มีความ sustain มากขึ้น ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่อยู่ที่ KBank เรามีสินเชื่อพอร์ตสินเชื่อขนาดใหญ่ขนาดเนี้ยแพลเชื่อว่าเรามี power ในการไปช่วย drive การเปลี่ยนแปลงเนี้ยได้ sustain มากขึ้น แล้วก็ทำให้คนเห็น business opportunity ด้วยค่ะ อย่างในมุม อี เอส จี ที่แพลทำอยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องต่างๆที่แพลไปศึกษามาที่พี่ๆไว้ใจให้เราไปดูมาให้ แล้วกลับมาเล่าให้เขาฟัง พี่ๆรับฟัง แล้วก็ take point ที่เราให้ recommendation แล้วก็เอาไปตัดสินใจ make decision จริงๆอะค่ะ แพลเนี่ยอยากเป็นคนที่สามารถ drive ให้เกิดความเปลี่ยนแปลงที่มันสำคัญ แล้วก็มีความ sustain ได้นะเป็นความโชคดีที่ได้มาเจอกับงานที่มัน align กับ passion ของตัวเอง KBank อ่ะก็คือมีหลากหลายธุรกิจ ถ้าสมมติมาทำงานแล้วอ่ะมัน move within องค์กรได้หลายงาน เป็นตัวของตัวเราได้ถ้าเรามาทำงานที่นี่
Kasikornthai บริการทุกระดับประทับใจ